สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอย้อมสีธรรมชาตินะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไหมย้อมสีธรรมชาติทุกผืนเลยนะคะเพิ่งมาจากอาบน้ำยาใหม่ๆเลยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถกดคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะคะ มีหลายลายหลายสีด้วยกันนะคะ ย้อมจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะพี่ๆค่ะย้อมจากสีที่ได้จากธรรมชาติ 100% นะคะ ตัวนี้ผ้าหน้ากว้าง 1 เมตรนะคะ ความยาว 2 เมตรนะคะ ผ้าทุกผืน ผ่านการอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะผ่านการอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่า โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0897947659 นะคะ 0897947659 นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ